ชวนคุณผู้ชมโหลดแอปพลิเคชันที่จะช่วยเจ้าหน้าที่ในการสอบสวนโรคนะคะ ก็คือหมอชนะค่ะ ตอนนี้อำนวยความสะดวกกันมากขึ้นนะคะ เพราะว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และกสทช.ร่วมกับผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกเจ้า สนับสนุน Data เพื่อให้ประชาชนใช้แอปพลิเคชันหมอชนะค่ะ กระทรวง DES และกสทช.ร่วมกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกราย สนับสนุนมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้ประชาชนใช้แอปพลิเคชันหมอชนะ โดยไม่คิดค่า Data ค่ะ นายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมชี้ว่าขอเชิญชวนประชาชนมาใช้แอปพลิเคชันหมอชนะเนี่ยนะคะ ผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย Data เลยค่ะ เพื่อส่งเสริมให้กับประชาชนให้ความร่วมมือกับการใช้งาน เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ในการช่วยกันเฝ้าระวัง ติดตามดูสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ทั้งประชาชนเองแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ หมอชนะจะเก็บรูปถ่ายของผู้ใช้งานเอาไว้ในเครื่องของผู้ใช้งานเท่านั้น จะไม่มีการเก็บรูปถ่ายมาไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ส่วนกลางของระบบเด็ดขาดนะคะ กรณีที่โทรศัพท์มือถือไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณกรรมการและรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ มหาชน บอกว่าสำหรับการยกเว้นค่าใช้บริการ การใช้แอปพลิเคชันหมอชนะ ตอนนี้ระบบพร้อมอยู่แล้วนะคะ ก็จะยกเว้นทั้งผู้ใช้บริการ NT Mobile รวมไปถึง My แล้วก็ TOT Mobile ด้วยค่ะ
ก็